ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ นะพูดถึงเรื่องของอาการรถเบรคไม่อยู่นะครับทุกท่านนะ ในกรณีที่รถเบรคไม่อยู่นั้นนะครับ อย่างเช่นเคสนี้นะอันนี้ก็เป็นรถบางทีก็ญาติ ยืมไปใช้บางทีก็เป็นรถสำรองให้กับลูกค้าเวลาที่ ลูกค้าเอามาทำการเอารถมาทำการซ่อมนะซ่อมไม่เสร็จเราก็หารถสำรองให้ลูกค้าใช้ไปแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ในเคสนี้นะครับ หลังจากที่ลูกค้านำรถ มาส่งมาคืนนะครับ เราก็ไม่ได้ สนใจสักเท่าไหร่นะเราก็จอดทิ้งไว้ 5-6 เดือนนะครับ พอเราออกมา 5-6 เดือนเนี่ยเราออกมาทำการล้างนะ เราก็ไม่ได้เอะใจหรอกนะครับว่า มันมีฝุ่นมีอะไรไปเกาะที่จานดิสเบรกหลังเพราะว่าจานดิสเบรกหลังตัวนี้เราเพิ่งทำการเปลี่ยนใหม่นะ จานเบรกหลังเปลี่ยนใหม่ผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่นะครับทีนี้รถจอดนาน นะเราก็รู้อยู่นะว่าจอดนานในปั๊มตรงนี้มันแตกเราก็ทำการเปลี่ยนปั๊ม เบรกบนหลังหลังบนไปของเทน่าที่ทำคลิปไปนะทีนี้ พอเปลี่ยนปั๊มเบรกไปแล้วไล่ลมอะไรเสร็จสับเรียบร้อยผลปรากฏว่าเอาไปขับแล้วเบรคไม่อยู่ เบรคไม่อยู่ครับเบรคไม่อยู่สาเหตุมัน เกิดมาจากตรงนี้นะ คือ เดิมทีนะครับบูชตรงเนี้ยบูชคาลิเปอร์มันหลวม พอบูชคาลิเปอร์มันหลวมทีนี้นะครับลูกค้า เอาไปใช้แล้วเกิดมันมีเสียงดังพอมันมีเสียงดัง นะครับดังเอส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 ตามรอบนะครับผมก็ไม่ได้เอะใจนะครับว่ามันมีเสียงดังทีนี้น่าจะนะใช้คำว่าน่าจะลูกค้าเอาน้ำมันมาหยอดที่ ผ้าเบรกหรือว่าจานดิสเบรกนะครับทุกท่านนะ ก็คือมันดังเขาพยายามแก้ไขปัญหา ให้มันเงียบลงนะครับในช่วงที่เขาไปใช้เขาอาจจะเอาน้ำมันจักรหรือว่าอะไรก็ได้น้ำมันอะไรก็ได้มาหยอดซึ่งในตอนที่ผมล้างผมก็ไม่ได้เอะใจว่ามันเป็นน้ำมันแต่ คิดเพียงแค่ว่า มันอาจจะเป็นน้ำจิ้มจากลูกชิ้นอะไรมันหยดหล่นลงไปมันก็เลยเปื้อนก็เลยเอาเครื่องพ่นน้ำล้างออกนะ ทีนี้นะเราล้างออกเราเปลี่ยนปั๊มเบรกเปลี่ยนอะไรเคลียร์ทั้งหมดแล้วรถมันเบรคไม่อยู่นะครับทุกท่านนะเรามาดูกันนะครับเนี่ย นะครับนี่ก็คือผ้าเบรกที่เราทำการเปลี่ยนออกนะเป็นผ้าเบรกใหม่ ยังหนาอยู่เลยนะ ทีนี้เรามาจับดูตรงเนี้ยมันเป็นคราบน้ำมัน มันเป็นคราบน้ำมันนะครับเนี่ยมันเป็นคราบน้ำมันนะ มันเป็นคราบน้ำมันมันก็เลยเบรคไม่อยู่มันก็เลยเบรคลื่น เอาทั้งที่นะครับ ทั้งที่ การไล่ลมเบรกน้ำมันเบรกมันก็ไม่ได้ไปหาจานเบรกอยู่แล้วไล่ลมเบรกเสร็จเราก็ล้างทันที น้ำมันเบรกมันจะไม่อม ผ้าเบรกมันจะไม่อมน้ำมันเบรกอยู่แล้วน้ำมันเบรกเราล้างมันก็จะ ไหลออกไปกับน้ำอยู่แล้วแต่อันเนี้ย มันเป็นน้ำมันยังไงอ่ะมันติดมาอยู่กับ เนี่ยผ้าเบรกเลยนะเนี่ยติดทั้งหมดเลยแล้วก็ไม่ได้เอะใจไม่ได้สังเกต นะครับเพราะว่ารถจอดนานเราไม่ได้ใช้เพราะว่ามันมีรถใช้หลายคันไง ทีนี้พอจะออกมาทำการ ตรวจเช็ค ก่อนที่จะไปทำการต่อทะเบียน นะครับผลปรากฏว่านี่เลยเรามาเจอตรงนี้ก็คือ มีคนเอาน้ำมันมาหยอดใส่ เบรกหลัง นะครับมาหยอดใส่จานดิสเบรกหรือว่าผ้าเบรกนะครับทำให้มันเกิดปัญหานี้ขึ้นนะอันนี้ก็ฝากไว้เลยนะครับ จระบีน้ำมันเครื่อง หรือว่าสารหล่อลื่นต่างๆนะสเปรย์หล่อลื่นต่างๆห้ามฉีดพ่นเข้าไปใน ชุดผ้าเบรกแล้วก็จานดิสเบรกเด็ดขาดนะถ้ามันไหลไปหาผ้าเบรกเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแบบนี้นะครับผมเชื่อว่ามีคนเอาน้ำมันเบรกมาใส่อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า เบรกมันดังแต่ก่อนผมก็รู้ว่าเบรกคันนี้มันดังนะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าหาทำนะครับ ถ้าทำไปแล้วเนี่ย ผ้าเบรกมันอมน้ำมันเข้าไปนะ ต่อให้เราขัดแค่ไหนก็ตาม นะผ้าเบรกตัวนั้นจะใช้งานไม่ได้นะถ้าเราขัดผิวหน้าออกมันก็อมอยู่ในเนื้อผ้าเบรกอยู่แล้วนะครับทุกท่านนะมันจะเบรคไม่อยู่มันจะเบรกยิ่งร้อนมันยิ่งลื่นนะครับยิ่งร้อนยิ่งลื่นยิ่งเบรคไม่อยู่เลย นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะอย่าหาทำนะประเภทเอาน้ำมันใส่ ผ้าเบรกเอาจระบีทาจานเบรกทาผ้าเบรกอย่างเงี้ยนะให้ระวังให้ระวังนะครับทุกท่านมันจะเบรคไม่อยู่มันอันตรายขึ้นยืนทั้งตัวรถยังวิ่งไปเฉยเลยเนี่ยร้อนๆเนี่ย นะครับทุกท่านอันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ล้างระบบออกใหม่แล้วแต่นิดเดียวล้อล็อกเลยนะครับทุกท่านเอาละนะครับคลิปนี้ก็อธิบายเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะนำไปเป็นข้อคิดไปเป็นแนวทางนะ